ฉันว่าแล้วว่ามันจะต้องมีสักศาสตร์สักสำนักสักหมอดู
และนี่คือรายชื่อหมอดูที่ผมรวบรวมมาทั้งหมด
วิธีที่กองรบบอกคือดูหมอเนี่ยนะ
ใช่ เราต้องดูหลายๆที่หลายๆศาสตร์ เราจะได้รู้ว่าคำทำนายของหมอดูคนนี้เนี่ยแม่นจริงไหม ตรงจริงหรือเปล่า
เออ ก็จริง หมอดูเจ้าที่แล้วอ่ะอาจจะคำนวณองศากับการทำมุมของดวงดาวคลาดเคลื่อนก็ได้ แกจะให้หมอดูแค่คนเดียวสำนักเดียวมาตัดสินชะตาชีวิตแกไม่ได้นะเว้ย คำนวณผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะแก
ถูกต้อง เดี๋ยวนี้เวลาเจ้าสัวเขาปรึกษาสินแสเขายังต้องดูหลายๆเจ้าเลย
ก็จริง
บางทีนะโหราศาสตร์ไทยบอกว่าดวงไม่สมพงษ์แต่ศาสตร์จีนอาจจะบอกว่าเข้ากันก็ได้ แกก็เปลี่ยนไปเชื่อศาสตร์จีนแทนไง
ใช่ไหมฉันว่าแล้วว่ามันจะต้องมีสักศาสตร์สักสำนักสักหมอดูที่บอกว่าดวงฉันกับไอ้ป้องเนี่ยสมพงษ์กันแล้วเราก็เป็นเนื้อคู่กัน Yes
สตรีมแล้วที่ monomax เท่านั้น